เที่ยงครึ่งละขี้เกียจออกจากบ้าน ทำอะไรกินดีนะ ค้นเจอในตู้นะคะ ซื้อเก็บไว้มาม่าเส้นโอเคนะคะ เผ็ดเกาหลี แล้วก็มีหมูยอ แล้วก็มีไข่ไก่อยู่ ผัดมาม่ากินดีกว่า ออกมาหน้าบ้านนะคะ ตัดใบคะน้าที่คุณพ่อปลูกค่ะ ฉีกซองมาม่านะคะ เอาเส้นใส่หม้อก่อน แยกเครื่องปรุงออกมาค่ะ เราจะทำโดยที่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยนอกจากเครื่องปรุงของเขานะคะ กดน้ำร้อนใส่ค่ะ เพื่อลวกเส้นให้พอนิ่มก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราเดี๋ยวไปผัดมันก็จะเละเกินไปนะคะ เอาแค่พอนิ่มค่ะ ล้างผักนะคะ ถึงผักเราจะปลอดสารพิษนะคะ เพราะปลูกเองเราก็ต้องล้างให้สะอาดค่ะ เพื่อเศษดินต่างๆได้ออกไปเลยนะคะ เนื่องจากเราเด็ดกินบ่อยค่ะ ผักโตไม่ทันค่ะ ก็เลยมีน้อยก็หั่น ให้ชิ้นพอคำค่ะ จากนั้นเราก็ทำการหั่นหมูยอนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่งเดียวพอนะคะ หั่นหมูยอค่ะ ชิ้นพอคำกลัวไม่อิ่มนะคะ หั่นเพิ่มหมดเลยเลยกันนะคะ เส้นที่แช่น้ำร้อนไว้ก็ลวกแล้วนะคะ คือได้ที่ละนะคะ เราก็เอากระชอนเอาน้ำออกนะคะ อันนี้พร้อมแล้วค่ะ ที่จะลงเตาค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราจะผัดโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ แต่ใช้น้ำแทนนะคะ ใส่น้ำที่สะอาดลงไปค่ะ เปิดเตาแก๊สค่ะ ไฟปานกลางก็พอนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่หมูยอลงไปก่อนค่ะ ต้มให้สุกอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้สุกก่อนนะคะ ตอนนี้ผักและหมูยอสุกแล้วนะคะ ใส่เส้นที่เราลวกลงไปค่ะ ผัดต่อไปนะคะ เทซองเครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ผัดต่อไปให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เครื่องปรุงเข้ากับเส้นแล้วนะคะ เพิ่มความอร่อยโดยการใส่ไข่ไก่ลงไปสักหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็จัดการนะคะ คนให้เข้ากันค่ะค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าไข่เข้ากับเส้นกับผักแล้วก็หมูยอเรียบร้อยนะคะ น้ำก็แห้งพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดเลยนะคะเนี่ย เพราะแต่ว่ามันมีน้ำมันอยู่ในเครื่องปรุงอยู่แล้วเนาะ เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าหนึ่งซองนะคะ จัดแบ่งใส่จานได้สองจานเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองกินดูนะคะ มาม่าเส้นโอเค ผัดใส่หมูยอกับคะน้าปลูกเองนะคะ อร่อยไหมนะ ชิมเส้นก่อนเลย ใส่ไข่ด้วยมันน่าจะนัวๆอยู่อืม อร่อยพอดีแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเพิ่มเลย ลองทำกันดูได้เลยนะคะ